ตาย
สองคนสองคนเองสองคนเอง
ตายไป
เดิมครับ
ครับผม
เกินเปล่าพี่สำรองนะ
ไปอันนี้
ไม่ไม่เกินไม่เกินพี่พี่พี่เกิน
เ
เช็คเช็คชื่อก่อน
ไม่เกินขาดสี่ขาดสี่พอดี พี่ตันไม่เกิน
อ๋อขาดสี่เหรอ
ไม่ขาดสี่เบอร์ขาดห้าด้วยพี่สลีปอีกหนึ่ง
ครับผม
เอาเหรอ
วันนี้ไม่ได้ยืนข้างหลัง
ใช่พี่ตันเข้าเลย
คุณหม่องเล่ของครับ
พร้อมยังเพื่อนพร้อมยัง
อ่ะเราเราเข้ากันเลยไหมฮะ
ข้างในไม่ได้ใช่ไหมตกแมปใช่ไหมครับ
เข้าไปรอเพื่อนข้างในไหม
เต็มที่นะเว้ยเข้าใจไหมวันนะ
พวกเราเข้าเลยไหมไป
ไปครับเข้าได้เลย
อ่ะให้เขา
โอเค
เคลียร์ด้วยนะมึงเคลียร์ด้วยนะ
อ่ะกูเคลียร์อยู่แล้วแหละเดี๋ยวเข้าไปค่อยเคลียร์
เราเราเดินแบบมีม่านเข้าไปก่อน
ได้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 ผมอ่ะมีมาดอยู่แล้วคุณตำรวจเอ้ยไม่ใช่คุณสภาคุยกับตำรวจเยอะไปบัว
ครับป้าสมอน
อ๋อสบายมากครับ อะไรอย่างเงี้ย
ต้องเข้าแล้วอย่างเงี้ย
เกิดมาผมก็เสียงเป็นแบบนี้เลยครับ
นางเป็นลูกคนโต ลูกคนโตของ
เป็นลูกคนเดียว
นี่
ฝั่งไหนวะนี่เนาะ
แม่ชื่ออะไรอ่ะ
ดีอาร์นี่กะมาหิวเลือดเต็มที่อ่ะ
อย่าลืมถอดแฟชั่นนะครับ
ค่ะ
ใครมีแฟชั่นอย่าลืมถอดนะครับ
อะไรวะแกอะไรมึงเนี่ยแกอะไรมึงเนี่ยว้าวอะไรวะเฮ้ยว้าวคุณเจ็บเจ็บแล้วพอแล้วพอแล้วตายกูตายแล้วมั้งตาย
ไหนมองโดนไหนมอง มองโดนไหนมอง
ไอ้รามในเรือก็อยู่แล้ว อย่าให้ตายเขาบอกอย่าให้ตายอย่าให้ตายอย่าให้ตายไปไป
เลี้ยวต่อยที่
นี่ลุงเจอลังอ่อนลุงเจอลังอ่อน ทีนึงก็แตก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  หมายเดียวกันทุกคนเรามีเป้าหมายเดียวกันเป้าหมายเดียวกันคุณแปลกแยกคุณแปลกแยก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณแปลกแยกเว้ยคุณแปลกแยกเว้ย
ไอ้เทพตัวบัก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 
คุณแปลกแยก
พี่ตัวบัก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 ไม่ตายไม่ตายพี่ตัวบัก พี่ตัวบักพี่ตัวบัก
คุณแปลกแยกพี่ตัวบักตัวนี้ตัวบัก
ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน
ไอ้หลับไม่ใช่บ้านไอ้หลับไม่ใช่บ้าน
ไม่ต้องไปไหน
ไอ้หลับไม่ใช่บ้านไอ้หลับไม่ใช่บ้าน
หายหายเขาหายไปไหนวะอยู่นู่นแล้ว เขาหลุดเดี่ยวเขา
เดี๋ยวนู่นเขาไปสอยเพื่อนเราแล้ว
ผมว่า
จะตายเร็ว
เอ้าเขาบอกอะไรกันทำอะไรวะโอ๊ยโอ๊ยพอแล้วเต็ม
โอ้ยเร็วพร้อมยังทุกคนพร้อมแล้ว
ครับผม
พร้อมยังพร้อมยัง
ส่งละ
สบาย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 
ขาดขาดคน
ขาดกี่คนนะ
ขาดสอง
อ่าพี่จอยกับพี่สลีปพี่จอยกับพี่สลีปมาหรือเปล่า
เฮ้ยเขารีเลือดแล้วพอแล้วเขารีเลือดแล้ว
เขารีเลือดแล้ว
ตายแล้วเกิดกำลังมาเดี๋ยวโทรถามพี่ต่อยแป๊บ
พี่สลีปกำลังมาใช่ไหมสามหนึ่งเจ็ด
พวกเราครับผมว่าไป
ไปเลยไปเลยแจ้งกูจะแจ้ง
ไปเลย
อะไรครับไม่ใช่ครับ
ไปเลย
ได้ครับได้ครับ
อะไรพี่เนี่ย
สู้สู้ทุกคนไปแล้ว
ไม่บอกว่าเราเป็นใคร
เฮ้ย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 
ผมแม้กระทั่งตัวเองยังไม่รู้เลยใครเป็นใครเนี่ย
ใครเป็นใครวะ
ไม่ยุ่ง
เสียงเชี่ยอะไรเนี่ยเราคุยกันก่อนเสียงอะไรเนี่ย
เด็กสว่างไง
พี่จอยกำลังมาใช่ไหม
พี่จอยกำลังมา
ซื้อกากจอยกำลังมาแล้วพี่สลีป
บอกจอยพี่จอยซื้อกากด้วยเบอร์สิบสาม
นี่นะนี่มันหน้ากากบะหมี่ราเมง
พูดเสียงปกติปะ
แล้ว
ตอนไฟตอนไฟตอนไฟก็ทำเสียงกันนั้น
โอเคเสียงปกติแล้ว
ปกติ
และและหน้ากากนี้ค่อนเข้ากับชุดอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องชุดแก๊งเรา
ใครเป็นใครวะเนี่ยเราจะเรียกครบให้ถูกคนไหมเนี่ย
พูดอะไรเสียงอะไรถูกไหม
พี่บอกให้พูดปกติก่อน
เนี่ยเสียงปกติเราเป็นแบบนี้
มันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะใครพูดตอนนี้อะไรอ่ะ
เมื่อกี้พี่แลนพูดผมจำได้
เมื่อกี้พี่แลนพูด
อ๋อที่ดับเพลิงที่ดับเพลิง
ตกใจหมดคิดว่าคนคิดเป็นเอฟเฟกต์
ไอ้ไอ้
ตายมั้งกูว่าโอ้โห
คือไม่ใช่ที่ดับเพลิงฮะมันคือยานอนหลับฮะ
ฮะ
ที่หายแล้ว
โอ้ my god
รู้สึกจักรจี้
เราขาหนึ่งคนเราขาพี่
จะแตกแล้ว
โอ้ยเหี้ยขยันพูดนะเจ๊พาขึ้น
ใครใครทำอะไรพี่
ไม่มีคนอยู่นะฮะ
นั่น
กูปิดเสียงเล่นนะเอางี้นะ
เราขาหนึ่งคน
กูปิดเสียงเล่นนะ
ต้องการหนึ่ง
แล้วมึงยัง
หนึ่ง
โอ้ย
ยังไม่ครบเสียงอยู่วะยังไม่ครบ
กูจะแทงให้หมด
เละกูมาพูดสิ
เด็ดพี่ก็เด็ดพี่อะไรเด็ดพี่ก็ไม่ต่างจากกูปลอมยังไงให้เป็นตัวเอง
ใครสองคนนั้นทำไมเป็นอย่างนั้น
แบบขาสลิด
เขาบอกว่าถ้าถ้าแกงเขาแกงเราปล้นเขาให้เราไปปล้นสองคนก็จับได้เข้าใจไหม
เหมือนเล่นเลยตัวเองไม่เราเราปล้นแบบไม่ต้องพูดสิเราปล้นไม่ต้องพูดสิ ไม่เราก็ไม่ต้องทำเสียงสูงแล้วก็ทำเสียงต่ำแทน
ครั้งหนึ่งครับ
อันนี้จะดีค่ะพี่จะดีกำลัง
ทำเสียงต่ำนี้ก็ได้เหรอ
ปั๊มนะเดี๋ยวทวนให้หน่อยสิ
โอ้เราทำเสียงหลอกกันไหม
ที่เรากำลังจะพูด
ครับผม
ใครใครอยู่ในนี้บ้าง
ได้เลยครับ
จอยอยู่ไหม
อยู่ครับอ้วนครับ
โอเคแสดงว่าคุณจอยไม่ได้เช็คชื่อจอยมา
เอ้ยโดนโทษนะโดนพวกเขาปกครองนะไอ้เหี้ยตรงนี้น้องๆใครวะไอ้เหนือ
ชื่อแรกก็ถูกเลยอะ
เหนือ
เหนือเหมือ
หน้าไม่มีใครยืน
พารออีกแป๊บนึงได้ไหมครับ คนอีกคนนึงเขาเข้าไม่ได้อะครับ
มันไล่เรารอได้ถึงสามทุ่มเลย
ทุ่มอ่ะเออถ้าเหยียบสนามหญ้าสภาภายในสามทุ่มก็ได้แข่งแต่ถ้าหลังจากสามทุ่ม
ใครวะ
สนามหญ้าเพิ่มไปเร็ว
ไอ้หม่องกูจำสี
อยู่ไหนย่าครับมีแต่
สนามหญ้า
สนามปูเงียบเลยเงียบเลย
ซัมเมอร์นี่ซัม
รอยหนึ่งคนรอย
ไหนที่เล่นไหนที่เล่นเอาไหนที่เล่น
เบี้ยวตาแดง
โอ้ขาดใครอ่ะขาดใครคนนึง
รอยหนึ่งคนรอยหนึ่งคนสลิปกำลังมาสลิปกำลัง
เฮ้ยดูผมดิดูผมดิ
ดูบังดิดูบังดิ
ชัดเลยนี่กูมา
ขาดใคร
สีชมพูขนาดนี้พี่
เก็บตุยเลยนะพี่บองเก็บคนใหญ่ของมองอมของ
อันนี้สุภจอย
ทำไมผมหัว
ทำไม
เนี่ย
ลองมองเป็นนั่นนั่นน่ะ
มองอมของ
ใครวะแฟนตัดแน่นอนคนนี้
ผมไม่ออก
แต่หน้ากากนี้เหมาะกับสมุดที่สุดเลยนะ
อย่างนั้นน่ะไงอะ
แต่หน้ากาก
พี่เนี่ยผมตาขาวนะพี่
ที่สุดแล้วนะ
หืม
ผมตาขาว
ไหนวะ
นี่
ไม่มีใส่แว่น
หมวกอ่ะ
ใส่แว่นหน้าเนี้ย
ตาขาวผมตาขาว
ใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก
หมวก
ทำไมในนี้มี
เอาละไอ้เหี้ยแล้ววันนี้กูมวนท้องกูพูดเลย
เอาแล้วพี่ทันไปไหนอ่ะ
กูมวนท้องว่ะ
นี่อยู่นี่
ไหนคนไหนอ่ะไปตรงกลางก่อน
ไปไปไป
โคตรเท่ดูดิ
มันมีได้หรือเปล่าถามไปเลย
โอ้เสียงเสียง
ผมยังตรงกลางก่อนเค
หนึ่งไหนหนามเลย
หนึ่งสอง
หนึ่งจังจัง
หนึ่งสองเฉยๆเวลา
เสียงที่ทำบุ
หนึ่งจัง
หมดแล้ว
ต้อง
พอยี่สิบ
เดินสบายนะ
ทำไม
เอาเสียงดีๆเอาเสียงดี
เออน่ารำคาญอ่ะ
โอเคครับ ทั้งสองทีมถอดรองเท้าใส่ใหม่ครับ ใครที่ไม่ได้ใส่รองเท้าตามที่กำหนดถอดออกด้วยนะครับ แล้วก็เคลียร์ emote ครับ กด Enter กติกายังเหมือนเดิมนะคะ คือห้ามปีนขึ้นขอบนะคะ ถ้าปีนขึ้นไปปั๊มปั๊มเพนหรือชุบเพื่อน กรรมการจะดึงตัวออกจากสนามทันที ห้ามกด X เพื่อ cancel emote ควักอาวุธนะคะ หรือเปลี่ยนอาวุธ ศพสามารถพูดได้ห้ามบัฟนะคะ อุ้มศพฝั่งตรงข้ามได้ แต่ถ้าจะทำการตอบโต้ให้ปล่อยศพก่อนนะคะ ถือทำการตอบโต้ได้ ไม่ว่าจะเป็นศพฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งเดียวกัน ถ้าเกิดการบั๊กให้ยกมือแล้ววิ่งออกนอกสนามครับ มีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
แต่แต่อุ้มฝั่งตรง
แล้วก็ห้าม
ตรงข้ามได้ไหมใช่ไหมครับอุ้มฝั่งตรงข้ามได้ปกติ
ฮะ
อุ้มฝั่งตรงข้ามได้ใช่ไหม
ได้ ได้ แต่ถ้าตอบโต้ก็ต้องปล่อยนะ
ครับผม
โอเค แล้วก็ห้ามกด K นะคะ กด K เป็นการปล้น
ครับผม
โอเคครับ กด K ห้าม เอ่อ กด K เพื่อการปล้นนะคะ ห้ามกด แล้วก็กด Y ระวังด้วยนะคะ มันจะคุกเข่า ให้พี่วิก ให้พี่วิก save เอ่อ เอ่อไอ้นี่สลิปหน่อยดิ พี่วิกอยู่เปล่า โอเคครับ เช็คตัว bug ก่อนไหมพี่ เผื่อสลิปตัว bug
เลือดเลือดเลือดไม่เต็มครับเลือดไม่เต็ม
ไม่ให้ต่อยปะเช็คตัวบักก่อน
เช็คตัวบักครับ
สลิปครับพี่
เลื่อนรถไหม
เออรถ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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะโอเค พี่เซตให้หน่อย โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วไม่มีไม่มีคำถามอะไรแล้ว เดี๋ยวชิดป้ายเลยนะครับ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวบอกสภาประจำป้าย แล้วก็สัญญาณมือเหมือนเดิมนะครับ เอาลงคือเริ่มการแข่งขันได้ค่ะ
ไป
แยกเลยค่ะ
อ่ะบวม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 
บมบม
มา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 
พี่สลิปมาทานพี่สลิปมาทาน
พี่รีบสุดท้ายที่ที่จะรีบ
ของใส่ช่องเอาของใส่ช่องด้วย
จำมั่มสู้ไม่สู้
สู้
จำมั่มสู้ไม่สู้
รู้ตัวนี่รู้ตัว
แปะยิ้มของ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ดูเลยพี่ดูนะครับ
ไปพร้อมๆกันไป
เฮ้ยไม้หน้ากระดานดิไม้หน้ากระดานดิ
อย่าลืมนะ อย่าลืมตามที่บอกนะครับ เล่นโซนเดียวก่อนนะ ไม่ต้องกระจายนะ
ธรรมดานะพูดธรรมดานะ
เดี๋ยว
พูดธรรมดา
รอนะไม่เอานะไม่เล่นคู่ธรรมดาไม่เอาตลกนะ
ธรรมดานะ
พูดธรรมดานะครับ
ไม้อย่าลืมเปิดให้มีข้างหลังเข้านะ
ปากอย่าลืมอุ้มด้วย
มาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วมาเตรียมตัวเตรียมตัว
มาเดิมมาเดิม
บ้านมาเดิมบ้านมาเดิม
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งมาไม้
ไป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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขึ้นมา
อย่าอ้อมอย่าอ้อม
ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
ตายตองวงโลอย่าวงโลอย่าวงโล
ตายครับหน่อยนี่หน่อย
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
ปากปากหน่อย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 เขาชุบ
ขอเพื่อนด้วยขอเพื่อนด้วยขอเพื่อนด้วย
ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่ว่าเดี๋ยวเขาชุบขวาเยอะปากคุยไป
เล่นไปพี่เล่นไปเล่นไป
ครบเลยครบเลย
ใครอ่ะ
ไอเหนือเราวะไอเหนือลงไปเหนือลง
มีดมาหน่อยมีด
ไม่ไอ้เลี้ยวเลี้ยวกูมามีดมามาไปฉลามด้วยกันเลี้ยว เลี้ยวไปฉลามเจ็บละเลี้ยวเลี้ยวกูไม่ทิ้งนะ
ไป
เขาเหลือบ้านเขาไปเอาเขาหน่อย ไปดิไปดิไปเอาเขาหน่อยที่บ้านน่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเหลือคนเดียวใจเย็นหน้าปากปากมีปากใจเย็น
มามามากูไอเหนือกูผมไอเหนือเองผมไอเหนือผมไอเหนือ
สวยสวยหมดแล้วหมดแล้ว
ชิวชิว
ไม่เอาไม้ละ
สวยแล้วสวยแล้ว
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เอาไปเขามา
ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้มพี่ไม่ต้องอุ้มพี่ไม่ต้องอุ้ม
เดี๋ยวเขาได้เขา
เดี๋ยวเขาจะชุบไม่ต้องอุ้มพี่
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวบักเดี๋ยวบักเดี๋ยวก็บัก
เฮ้ยหมองกลับมามีดนะหมองไม่ได้มีดนะหมองไม่ได้มีดแล้วนะ
โอเคครับ
ฉันเผลอฉันเผลอตะโกนในร้านเกมเต็มเลย
ตรงกลางวงนัวจัดตรงกลางวงนัวจัด
เมื่อกี้นะ อุ้มศพห้ามตอบโต้นะครับ
ไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบโต้เลยค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมผมฟาดไม่โดนนะครับสภาเมื่อกี้ ที่ผมอุ้มอะครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ไม้ไม้ไม้ขึ้นหน้าหน่อยไม้ขึ้นหน้าหน่อยไม้ขึ้นหน้าหน่อย
นี่ครับ แจ้งทาง เค เอส เรียบร้อยนะครับ
จังกันหน่อย เดี๋ยวโดนแจ้งใบนะไม่ roleplay
อยู่ชิดๆอยู่ชิดๆกันหน่อยอยู่ชิดๆกันหน่อย
เหมือนเดิมนะ แค่ชิปแล้วก็เดินข้างหลังถ้าเพื่อนเข้าก็กดวิ่งไปเลย
แต่แบบไม้เราแบบเปิดสวยมากทุกคนเข้าไปแบบว่าเขาแบบล้มเร็วมากอะ
ใช่เมื่อกี้
สองแล้วตุยสองหัวแล้วตุย
สวยแล้วพี่
สวยสวยพี่สวยเอาอีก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 
แล้วก็อย่าลืมเปิดออกนะ เปิดออกให้เพื่อนข้างหลังเราเล่นบ้างอ่ะ ถ้าเรายืนค้างไว้เพื่อนข้างหลังไม่ได้เล่นนะ
เลี้ยวอยู่ไหนอ่ะ เดินมากูมากู
นับแล้วนับแล้ว
ไอพีไม่ให้เลี้ยว
ลุยเลยจับแม่
หาตัวจับเลยเดี๋ยวตาม
ไปเว้ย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 
เข้าไปเข้าไป
เอาดีๆไปเลยเอาเลย
เลี้ยวตัวนี้ตัวนี้
เล่นวงการมันแค่ตรงกลางหน่อย
ก็น่ากิน
ตาย
เพื่อนด้วยอย่าสวยเพื่อนด้วยอย่าเล่นหมดอย่าเล่นอย่างเดียว
กันก่อนกันก่อนกันก่อน
เพื่อนด้วย
กันก่อนกันก่อนกันกัน
ขอเพื่อนขอเพื่อนขอเพื่อน
ไประวังปากระวัง
ขอเพื่อนไหวไหวไหว แม่กระดิ่งไหว แม่กระดิ่งไหว แม่กระดิ่งไหวแม่กระดิ่งของมันเยอะ
แม่คนนี้จะตายหมดแล้ว
ครบเลยครบเลยครบเลย ครบก่อนครบก่อนพี่นับ
กันกัน
ทีนี้
กันก่อน วิ่งมาต้องกันก่อนนะ
คืนทั้งหมดเกียวสวย
เล่นสวยเล่นสวยเล่นกันไปเล่นสวยสวย
ไปช่วยผมหน่อยผมล้มผมล้ม
ใจเย็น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 
พี่สิริมาพี่สิริมาพี่สิริมา
ตาย
ปล่อยปล่อยปล่อยไม้ปล่อยไม้ปล่อยมาเล่นมาเล่นปากปากปากนะเล่นนะเล่นนะเรียกผมเรียกผม
ขอระวังขอหน่อยขอหน่อย
บอกมาเล่นเล่นเล่นไม่ทิ้งนะไม่ทิ้งนะโดนแดง
เฮ้ยกูค้างกูค้างกูค้างกูโดนแดงเหนื่อยไปเหนื่อยไปตายสุดเหรอไป
สองคนสองคนเองสองคนเอง
ตายไป
ใจเย็นใจเย็นชิวๆเลย
เฮ้ยไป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 
ตายตายอย่าผิด
ชิวๆชิวๆชิวๆเดียว
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
เรียกพี่หมองเอง
ไม่ไม่
เรียกพี่หมองเองปล่อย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 เรียกพี่หมอง
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ไม่หัดปล่อยดิหัดปล่อยดิหัดปล่อยดิ
แล้วตัวเดียวตัวเดียวชิวๆชิวๆตัวเดียว
ปล่อยมีดสองเล่มปล่อยมีดสองเล่มปล่อยมีดสองเล่ม
ตายแล้วน่ะจะตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะ
ทีเดียวทีเดียว
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ผมกระลับเอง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 รับที่
รอเสริมรอเสริมรอเสริม
อยู่ข้างหน้าหน่อยดิ
พูดดีใครเล่นอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขาเล่นอยู่เขาเล่นอยู่เขาเล่นอยู่
มาเดี๋ยวเราเดี๋ยวมีเล่น
เดี๋ยวพี่เล่นเอง
รอเสริมไป
ตาย
ตายแล้วน่ะหมดละ
แล้วมาแล้วมาแล้ว ดีดีดีเก่งแล้วครับ เก่ง
สวยสวยสวยมาก
สวยมากสวยมากผมเพื่อนสวยมาก
สวยไหว
เพื่อนสวยมาก
สวยไหว
สบายสบาย
เพื่อนสวยมากเพื่อนสวยมาก
จำมั่ม
จำมั่มมีสปอร์ต
จำมั่มอีสปอร์
จำมั่มเล่นดีมากครับวันนี้จำมั่มเสื้อม่วงเล่นดีมากครับ
ไปไปขอบคุณ
เสื้อม่วง
ทำมาเครื่อง
ขอบคุณเขาหน่อยขอบคุณเขาหน่อย
อ๋อมันเหนือเหนือ
ครับขอบคุณนะครับ
ฟังสภาฟังสภาแป๊บนึงฟังสภาฟังสภาก่อน
ฟังฟังก่อนฟังก่อนใจเย็น คือเมื่อกี้มันมีทั้งสองคน เอ้ยมันมีทั้งสองทีมเลยนะครับ ทั้งสองฝ่ายเลย รอบหน้า อันนี้คือเตือนนะครับ รอบหน้าถ้ามีอีกคือจะจับออกนะครับ เนาะเรื่องอุ้มศพแล้วก็ไปแทง ให้วางก่อนแล้วค่อยตอบโต้นะ โอเค แล้วถ้ามีบั๊กมีอะไรมีไหมแบบเนี้ยมีเปล่า
มีใครบักอะไรไหมครับเกียวสวย
โอเค ถ้าไม่มีงั้นขอบคุณนะครับสำหรับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อะไรนะครับมีสปอร์ต
จำมั่มสุดยอด
มัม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 
จำมั่มมีสปอร์ต
มัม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 
ให้ใส่หน้ากาก
จำมั่มเก่งมาก
พี่เดพี่เดครับอัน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 เนี้ยถ้าถ้าถ้าเป็นแบบว่าอุ้มอุ้มเขาแต่แบบห้ามตีไม่ได้เหรอคะแบบถ้าเราอุ้มเพื่อนก็แบบตีได้เลยหรือว่ามันเป็นเป็นเพราะอะไรถึงแบบห้ามตี
กบห้ามกบทำอะไรเล่นยากแท้อืม
เขาเขากันแบบกักศพไงกักเรื่องกักศพอะไรเงี้ยกันแบบไม่ให้รีอ่ะ ถ่ายรูปก่อนพี่ถ่ายรูปก่อนลงมาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเขาบอก
ถ่ายรูปก่อนไหมฮะ
จะมาสปอร์ตถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน จะมาสปอร์ตถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปกับสีแดงก่อน แม่ถ่ายรูปกับสีแดงก่อน
จะมามีสปอร์ตถ่ายรูปก่อน
ไอ้หน้ากากด้วยไอ้หน้ากากด้วย
เอาเราจะใส่หน้ากากเหรอใส่ไหม
ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องใส่ต้องใส่
ถอดไหมถ่ายรูป
หน้ากาก
อ้าวถอดหน้ากากเสียงก็เปลี่ยนนะดิ
เปลี่ยนดีเปลี่ยนอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ยังครับยังครับจะหนึ่งนะ
ใส่
แป๊บ
ใส่เดียวกันได้เลย ไม่ใช่
อะไรวะ
ไม่ใช่ถ่ายรูปเอาหยอก
ไหนวะเนาะ
อย่าในใส่เสื้อผ้าก่อนแล้ว
เปียกดูดิเมฆเมฆจับมือผมมา
เลี้ยวทำไมท่าเราสองคนแปลก
มีดีเดียว
เอ่อเดี๋ยวขอดูหน้าบั๊กก่อนนะ ไม่บั๊กโอเค
เดี๋ยวพี่นับโทรกลับนะคะ
ครับผมครับนะ
ขออนุญาตออกวอนะคะแป๊บนึง
ขออนุญาตยืนข้างคนหล่อนะครับตอนนี้
วอลเอ่อลูกมันจะอยู่ในดิสประเทศนะ เหมือนเดิมห้องอดลูก
มือโตบางนะเนี่ยมือโตบางนะเนี่ย
อุ้มเลยขี่หลังขี่หลังวะ
พร้อมนะ
ใช่ใช่
แป๊บนึงนะ พร้อมอ่ะพี่ตั๊ด
หืม
พี่
ว่า
พี่ตั๊ดนั่งหน่อย นั่งหน่อย
นี่แหละพี่หย่องหย่องพี่นั่งอยู่นะ อ่ะ
พร้อมนะครับห้าสี่สามเออ
ต้องให้พี่ตัดเดินนิดนึงกับ W W นิดนึงอะพี่ นิดเดียวนิดเดียวหันไปทางนี้ ใช่ใช่ใช่
มันเด้งขึ้นเองปะวะ
ใช่
ยังไงวะ
ถ้ายืน
มันเมื่อยพี่มันเมื่อย ถ้านั่งยอนานๆมันจะเมื่อยมันจะยืนขึ้นเองพี่
อ่ะเปลี่ยนพี่ไปข้างหลัง
ขอดหน่อย
นัวเนียมองไม่เห็นนะนัวเนีย
เห็นได้เห็นนะ
ไม่เห็นจริงๆเพื่อนมาข้างหน้าได้ไหม
เห็นได้เห็นนะ
ตรงข้างสลีปพื้นที่ว่าง เออ ตรงนั้นก็ได้น่ะ
แค่เวิ้งหนูละเวิ้งตรงนี้ดูเหลือ
เว้นเว้นไว้ทำไมเนี่ยตรงนี้
โอเค เห็นแล้วครับ
ถ้ายืนผม
ห้าสี่สาม
มันดีเหลือเป็นเวิ้งเลยเนี่ย
เออ
ต้องยิ้มด้วย
ชี้
เสร็จแล้วครับ
อันนี้ไงต้องยังแคป
ครับ
แล้วขอบคุณครับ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  แล้วคันไหนอ่ะ
กับโรงเรียนกับโรงเรียน
มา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 อุ้มคนนึงอุ้ม
ไปอินต่อไปอินต่อ
พี่สิริไหม
เดี๋ยวเราไปอุ้ม
อินเว้ย
เอ้ย เดี๋ยวเรียกไปอยู่ข้างบนทำไม
คันนี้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 
ไอ้เลี้ยวตกนะเว้ย
คันนี้คันนี้
เอาตกขึ้นดี
ได้ไหม
เมื่อวานไปพัทเมื่อวานพัทยามาไม่เห็นมีใครตกเลย
อุ้มหน่อยดิเลี้ยวเอา
เท่าไหร่อะเท่าไหร่วะ
เฮ้ยเอาลง
ไปหน้าพี่ไปหน้าพี่ไปหน้า
เราไปอุ้มเพื่อนหน่อย
ไม่ถึงเชือกไม่ถึงครบครบ
แล้วใครมาเนี่ยมาเนี่ยค้างมาเนี่ย
พี่สิริเราอยู่หลังเบาะเลยพี่ว่า
ไปหน้าไปหน้าไปหน้า
ไม่เห็นนะ
หลังสุดอะนั่งหลังนี้ละ
ไม่เอกติดรถ
ไม่ติดรถเออ
ไหนอะ
ไม่ติดรถอะไปไปได้เลยไปได้เลยมันแค่ภาพ
ภาพลงตาภาพลงตา
เห็นแล้วมันก็ดูทรมานดีอะ
ไม่ติดรถ
ดูโดนลากไปกับรถเลยอะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่
วิญญาณพระเอกหลอน
อันนี้ยังมีชีวิตดีอยู่ใช่ไหม
ไม่เอกโดนลากกับท้ายรถ
ดูดิดูความรันทดดิน่ะ
ไอ้เชี่ยโคตรเนียนน่ะ
จอข้าพเจ้าเห็นหล่ำเป็นหล่ำ
เอกไม่โดนลากเลย
เพลงแบบ ตบทั้งยืนอ่ะ
จริงดิ
ลาทุเล
รถเนี่ยไม่น่าเลยเป็นผีติดรถ
โอ้แล้วก็
รอยรอยเลือด
วันนี้
ก็บอกว่าให้ก็บอกว่าให้เป็นเสียงเด็กอ้วนก็ไม่ใช้กันเนาะตัวอะไรก็ไม่รู้
เปิด
ไม่ใช้แล้ว
ใช้อยู่คนเดียว
อย่าใช้
แตกแตก
แตกแตก
ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะคนไหนบอกว่าใครเล่นดีใครพูดจริงไม่ยังไม่ออกค่ะ
ต้องเป็นหาเนาะ
แต่ว่ามันก็
เน้นคอนเทนต์เน้นคอนเทนต์
สุดยอดมากครับ
อ่ารถคันนี้เคยมีประวัติ ได้มีวิญญาณร้ายเขาเรียกว่าติดตาม
เมื่อวิญญาณร้ายกายล่าง
เป็นแบบว่า
ไม่
วันนั้น
ไม่
ตอนที่หลังจากเลิกเรียนเด็กชายคนหนึ่งได้เดินข้ามถนนและรถเมล์ก็ได้เสยเข้าไปแดก
ดูดิไม่กิ้งเลย
ใช่ใช่
ไม่กิ้งแบบทรมานอะ
เลย
ขอบคุณครับสภาขอบคุณ
ครับขอบคุณค่ะ
จำมั่มเก่งมากครับจำมั่ม
ต้องให้เอาจริงใช่ไหมพูดดีไม่ฟังใช่ไหมเห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหมต้องให้ใช้มันใช่ไหมที่จริงไม่อยากจะร้ายไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง